เปิดหนี้สินแตงโม นิดา เพื่อนเผยต้องประหยัดถึงขั้นขนข้าวกองมากินที่บ้าน จากกรณีการเสียชีวิตของแตงโม นิดา ที่ผลชันสูตรออกมาว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยว่าเธอนั้นตกน้ำไปได้อย่างไร ซึ่งยังต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอย่างแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลายคนก็ต่างย้อนชมผลงานเก่าๆของเธอ บ้างก็ไปฟังคำสัมภาษณ์เก่าๆ ที่ทำให้รู้ว่าเธอนั้นสู้ชีวิตมากๆ ล่าสุด ฮิปโป หนึ่งในแก๊งเพื่อนสนิทของเธอในวงการ ก็ได้ออกมาเผยว่า ตอนนี้หนี้สินที่แตงโมรับผิดชอบอยู่ เท่าที่รู้ตอนนี้มีบ้านกับรถที่ยังต้องผ่อนอยู่ บ้านน่าจะตกอยู่ประมาณ ห้า ล้านหรือ เจ็ด ล้าน ส่วนรถใกล้ผ่อนหมดแล้ว ก็ได้มีการแพลนว่าภายในก่อนสิ้นปีนี้ น่าจะเป็นกลางปี เราจะรีบเคลียร์บ้าน เพราะโมจะได้สบายเสียที พร้อมทั้งบอกว่าคิดสภาพนะคะ ดาราทำไมจะต้องขนข้าวกอง หรือเขาจะขนข้าวกอง แล้วก็เอามาเผื่อเพื่อนๆด้วย มากินที่บ้านด้วย อันไหนที่เขาประหยัดได้ เขาก็จะประหยัดให้มากที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม